เหมราช บทที่สามสิบเจ็ด พวกมันจู่โจมโดยที่เขาไม่ทันระวังตัวเพราะมัวแต่ลำพองที่ได้เหยียดหยามลีเมจนสาแก่ใจ แอนดรูหันขวับแต่ถูกกระแทกให้เดินไปข้างหน้าแม้ไม่ถูกบังคับด้วยอาวุธแต่เขามั่นใจว่าคนทั้งสองไม่ได้มามือเปล่าแน่ เข้าไปในลิฟต์นายสั่งให้ไปหา เสียงที่ออกคำสั่งเป็นภาษาอังกฤษชัดเจนบริเวณนั้นค่อนข้างเงียบเพราะเป็นลิฟต์ภายในที่ขึ้นสู่ห้องทำงานของลีเมโดยเฉพาะแอนดรูจึงรู้ว่าถูกตามตัวมานานแล้วประตูปิดเข้าหากันลิฟต์เลื่อนลงชั้นล่างชายหนุ่มพยายามรวบรวมสติไม่ให้ตกใจจนเกินไปแล้วถามว่า นายคนไหน เรามีนายอยู่คนเดียวเป็นเสียงตอบปนรำคาญจนออกชื่อนายด้วยภาษาไทยชัดเจน เจ้าอินทวงศ์ เกียมวางกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กของขจารินไว้หลังรถเขาได้ยินเสียงเสี่ยเล็กถามหญิงสาวหน้าใสคนนั้นว่า มีเสื้อผ้าเท่านี้เองหรือ ค่ะ หล่อนพูดน้อยสงวนถ้อยคำ เกียมลอบชำเลืองดูเสี่ยเล็กอีกครั้งอุปทานหรือเปล่าที่ดูนายหนุ่มมีใบหน้าสดชื่นกว่าทุกวัน ไปกันเถอะ นี่ก็อีกปุรณินรีบเปิดประตูให้อย่างรวดเร็วจนเกียมทำหน้าที่ไม่ทันเขาจึงได้แต่ยืนหน้าตื่นไปไหนครับฉันหิวหาอะไรกินก่อนก็แล้วกัน ปุรณินก้าวเข้าไปนั่งที่เบาะหลังกับขจารินในขณะที่เกียมประจำที่คนขับเขาได้ยินปุรณินถามสาวร่างผอมราวกับเป็นการขออนุญาตแจนกินอะไรเป็นเพื่อนพี่หน่อยได้ไหม เขาอดมองทางกระจกไม่ได้นานแล้วที่เสี่ยเล็กไม่เคยมีน้ำเสียงห่วงหาอาทรเช่นนี้เกียมคิดในใจว่าเสี่ยเล็กไม่ได้หิวแต่คงกลัวคนข้างเคียงไม่กล้าพูดจึงตัดสินใจแทนให้ ก็ได้ค่ะ ตอบเฉยๆไม่ยินดียินร้ายเกียมบ่นในใจว่า จะยิ้มหน่อยก็ไม่ได้จะได้ดูน่ารักกว่านี้ เกียมเผลอถอนหายใจออกมาดังๆเมื่อนึกได้จึงแกล้งถามว่า ทานที่ไหนครับ แจนชอบอะไรอาหารฝรั่งจีนหรือไทย คนขับเมินหน้าไปยิ้มนอกรถบทจะอ่อนโยนเอาใจเสี่ยเล็กก็ทำได้ไม่เลวเหมือนกัน อะไรก็ได้ค่ะ ตอบเหมือนเดิมแต่ชรอยจะนึกขึ้นได้ว่าทำท่าคล้ายเล่นตัวขจารินจึงถามว่าแถวนี้มีอาหารจีนหรือคะ แจนอยากทานอะไรโจ๊กหรือติ่มซำ ขณะถามชายหนุ่มทำท่าคิดเล็กน้อย แถวนี้มีแต่ไม่ค่อยอร่อยเกียมร้านไหนนะที่อาปาชอบไปเราไปทานกันก่อนนะเสร็จแล้วพี่จะพาไปเยี่ยมอาปา ร้านแซมวูแถวไดมอนด์บาร์ไงครับเขามีโจ๊กมีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ก็มี ดีไหมแจน ค่ะ หล่อนพยักหน้ารับในตาโตมีแววตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อยทั้งทั้งที่รอบขอบตายังบวมเป่ง ตกลงไปที่นั่น ปุรณินสั่งฟรีเวย์ห้านอตเข้าห้าสิบเจ็ดนอตแล้วหกสิบลอสแอนเจลิสแล้วลงอะไรนะดูเหมือนนอกาเลสใช่ไหม เหมือนจะใช่นะครับ เกียมแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ได้ไปนานแล้วแต่พอใกล้ๆคงนึกออก ถ้าขับเร็วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงรับประทานเสร็จกลับมาเยี่ยมเจ้าสัวที่โรงพยาบาลอีกประมาณสี่สิบนาทีเกียมคำนวณในใจเรียบร้อยแต่ดูเหมือนปุรณินไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยราวกับว่าเขายกเวลาของเขาทั้งหมดให้ขจารินคนเดียว เกียมออกรถแล้วหาทางลงฟรีเวย์แล่นตามความเร็วที่กำหนดไว้ไม่ขาดไม่เกินเขารู้ดีว่าปุรณินไม่เร่งร้อนมิหนำซ้ำยังเดาได้อีกว่านายน้อยของเขาคงมีเรื่องพูดคุยกับขจารินอีกมากมาย ก่อนออกมารับแจนพี่โทรไปเมืองไทยคุยกับอากิมเรียนให้ท่านทราบว่าแจนจะมาอยู่ด้วยที่บ้านจะได้ไม่ต้องห่วงเวลาโทรมาว่าแจนหายไปไหน อากิมบอกว่าทราบแล้วเพราะแจนบอกป้อเอาไว้ ใช่ค่ะ อากิมบอกแจนยังโกรธทางบ้านอยู่ที่ปิดเรื่องอากู ชายหนุ่มเหลียวมองหน้าหญิงสาวที่นั่งข้างเคียงหล่อนเชิดหน้าเล็กน้อยปากเม้มสนิท แต่พี่อยากให้แจนเข้าใจว่าทุกคนไม่มีเจตนาที่จะกันแจนออกไปจากครอบครัวเขาห่วงความรู้สึกเพราะแจนอยู่ห่างไกลและแจนก็สนิทกับอากูมากกว่าหลานทุกคนพวกเขากลัวแจนไม่สบายเสียใจจนล้มเจ็บแล้วไม่มีใครดูแล อีกอย่างถึงบอกหรือไม่ก็คงช่วยอากูฟื้นขึ้นมาไม่ได้ แววตามีรอยปวดร้าวจนเห็นได้ชัด ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจความรู้สึกเช่นนั้นอยากจะปลอบหล่อนว่าพี่เข้าใจความรู้สึกของเธอเพราะพี่เองก็เคยผ่านชีวิตช่วงนั้นมาแล้ว ปุรณินไม่ได้พูดดังที่ใจคิดแต่กลับเอ่ยเหมือนไม่แลเห็นความเจ็บปวดของหล่อน พี่บอกอากิมว่าไม่ต้องห่วงเพราะแจนเข้มแข็งดีและไม่ท้อถอยเพราะการตายของอากูเป็นอันขาดจริงไหม รู้ได้ไง ถามอย่างนักเลงอวดดีแกมหมั่นไส้ไม่มีจริตหญิงแม้แต่น้อยแต่เขายังคงใจเย็น ตอนวริยากับลูกตายตอนนั้นพี่แทบไม่เป็นผู้เป็นคน พานดะไปหมดเหมือนกับหมาบ้าแต่ก็เพิ่งมาได้คิดทีหลังทำเช่นนั้นไม่ได้ประโยชน์เพราะเรียกชีวิตเขาคืนมาไม่ได้แจนเสียอากูพี่เสียเมียกับลูก ท่าทางปั้นปึงคลายลงเมื่อหันมาสบตาด้วยเขามองไม่เห็นความปวดร้าวในดวงตาคู่นั้นอีกต่อไปซ้ำยังมีแววปลอบประโลมในทีเสียอีก ชายหนุ่มลอบถอนหายใจยาวรู้สึกได้ทันทีว่าขจารินเป็นคนใจอ่อนพอรู้ว่ามีคนอื่นที่สูญเสียและเจ็บปวดมากกว่า หล่อนก็พอจะลืมเรื่องของตัวเองไปได้บ้าง ปุรณินดีใจที่หล่อนกินอาหารได้มากพอสมควร แก้มซูบค่อยมีสีสันขึ้นเล็กน้อยและค่อยหายจากอาการเฉยชาปั้นปึง แต่ขจารินก็ยังคงไม่ยอมเรียกเขาว่าพี่อยู่นั่นเอง เราจะไปเยี่ยมอาเหล่าแปะกันใช่ไหมคะ หล่อนถามเมื่อกินอาหารเสร็จเมื่อเขาพยักหน้าหล่อนก็พูดว่า เสียดายจังอาเหล่าแปะชอบทานปาท่องโก๋เวลาไปบ้านทีไรแม่เตรียมน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋ให้ทุกที ปุรณินชะงักเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็พยักหน้าหยิบเงินวางไว้ในถาดพลาสติก รวมทั้งค่าทิปเรียบร้อยเมื่อเข้ามาในรถเขาพูดว่า ประเดี๋ยวพบแล้วก็เล่าให้ท่านฟังสิคุยกับท่านอย่างที่คุณอยากจะคุยบางทีอาจจะช่วยได้ ถ้าจะมาหาท่านทุกวันได้ไหมคะ ได้สิให้เกียมขับรถให้พาอาคังมาด้วยอาปารู้คงดีใจ อันที่จริงฉันน่าจะกลับไปเอารถที่บ้านมา ไปไหนมาไหนไม่ต้องกวนคนอื่นคนนี้เออเกียมได้ขับรถให้คุณ พี่ชอบขับรถเองเขาตอบนอกจากบางครั้งไม่อยากเสียเวลาหาที่จอดก็วานเขาเกียมขับรถเก่งและเป็นคนที่พี่ไว้ใจ ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยขจารินนึกค่อนในใจขับรถเก่งกับไว้ใจได้การเป็นคนขับรถจะต้องไว้ใจอะไรกันนักหนาทำอย่างกับเป็นคนใหญ่คนโตเสียเต็มประดาน่าเบื่อจริงๆ เขาเปิดประตูให้ขจารินเข้าไปเยี่ยมเจ้าสัวในห้องแล้วพยักหน้ากับพยาบาลพิเศษที่อยู่ในห้องนั้นเกียมซึ่งเดินตามมาข้างหลังร้องเรียกเบาๆ เสี่ยเล็กครับ อะไร คุณนทีโทรเข้ามือถือตอนที่อยู่ในร้านอาหาร งั้นหรือ เขาปิดประตูกลับไปตามเดิมพลางเดินห่างออกจากห้องนั้นเกียมตามมาด้วยเขาพูดต่อเสียงเรียบคุณนทีออกจากบริษัทคุณลีเมแล้วเข้าสำนักงานเลยส่งให้เรียนว่าวันนี้ไม่ไปไหนจะรอเสี่ยเล็กที่นั่น ดีแล้วงั้นแกโทรตามตัวคุณกิติกับพวกให้ไปพบกันที่ออฟฟิศคุณนาทีฉันส่งขจารินกลับบ้านและจะตามไป ให้ผมไปด้วยหรือเปล่าครับ ปุรณินนิ่งเพียงอึดใจเดียวก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่คล้ายปรารภกับตนเอง เขาคงอยู่คุยกับอาคังไม่อยากไปไหนอีก ตกลงแกกับฉันหมู่นี้ไม่รู้เป็นไงไม่อยากขับรถเองใจไปเร็วกว่าตัวกลัวเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ก็โดนใบสั่งแกขับดีแล้วเกียม ขจารินเดินแทบเป็นย่องเข้าไปที่เตียงเจ้าสัวทั้งๆที่รู้ว่าคงไม่ได้ยินพยาบาลพิเศษที่ปุรณินจ้างมาเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลุกเดินไปยืนที่อื่นอย่างรู้สถานการณ์ปล่อยให้หญิงสาวได้อยู่กับผู้เฒ่าตามลำพังขจารินวางกระเป๋าถือแล้วกราบลงบนอกเจ้าสัวพลางน้ำตาคลอเมื่อเห็นสภาพผู้เฒ่าถนัดตา แจนมาเยี่ยมอาเหล่าแปะ หล่อนกระซิบที่ข้างหูด้วยความรันทดอย่างยิ่งอาเหล่าแปะยังหายใจแต่นอนนิ่งไม่ยิ้มแย้มชวนคุยเหมือนวันที่ไปเยี่ยมหล่อนกับปุรณิน ทำไมไม่พูดกับแจนอย่างวันนั้นล่ะคะ ทำไมถึงต้องทำให้แจนตกใจอย่างนี้ด้วย แจนเพิ่งรู้ข่าวอากงมาหยกหยกหวังให้อาเหล่าแปะเป็นที่พึ่งแต่อาเหล่าแปะก็มาหนีแจนไปอีกคน หล่อนลูบคลำมือที่มีเส้นเลือดปูดโปนแต่ยังอบอุ่นด้วยความน้อยอกน้อยใจ วันนี้พี่ปีเตอร์ไปรับแจนมาจากบ้านให้ไปอยู่บ้านอาเหล่าแปะตามที่ต้องการจะได้เป็นเพื่อนอาคังและได้มาโรงพยาบาลคุยกับอาเหล่าแปะทุกวันแจนก็ยอมทำตามแล้วเพราะอยากให้ตาฟื้นเร็วๆอาเหล่าแปะต้องช่วยแจนอย่าให้แจนเสียหน้าว่าทำไม่ได้คนจะหัวเราะรวมทั้งผู้หญิงคนนั้นด้วย หล่อนคุกเข่าลงกับพื้นใบหน้าสูงเสมอขอบเตียงขจารินเอียงหน้าจนชิดริมหู เขาชื่อปลาวีแจนรู้ว่าเขาชอบพี่ปีเตอร์และไม่ต้องการให้แจนกลับไปที่นั่นเขาเอาห้องยุงทองไปแล้วแต่พี่ปีเตอร์ยกห้องของเขาให้แจนอาลาแปะได้ยินที่แจนพูดไหมคะ แจนเคยชอบเขาตอนอยู่บนเรือเขาเป็นคนสวยมากแจนคิดว่าเขาใจดีมากด้วย แต่เปล่าเลยเขาไม่ชอบแจนเพราะเขาคิดว่าแจนชอบพี่ปีเตอร์ซึ่งไม่จริงเลยอาเหล่าแปะก็ทราบอากงก็ทราบ แต่ก่อนไม่ชอบเดี๋ยวนี้ก็ไม่ชอบแต่แจนอยากแกล้งเขาเหมือนกันใครจะยอมให้เขารุกรานเราฝ่ายเดียวจริงไหมคะ ไม่มีคำตอบใบหน้าตอบมีริ้วรอยเพราะความชรายังคงนิ่งสนิททั่วร่างไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใด อาเหล่าแปะเคยพูดกับแจนเวลาพี่ๆแจนมารังแกให้ลุกขึ้นสู้เพราะเรามีมือมีเท้าเหมือนกันทำไมต้องยอมทำไมต้องวิ่งหนีจะสู้ได้หรือไม่ได้ก็ลองดูก่อนแจนเชื่ออาเหล่าแปะนะคะแจนจะไม่วิ่งหนีอีกแล้วให้รู้กันไปสิ ภาพหญิงสาวที่คุกเข่าอยู่กับพื้นใบหน้าเอียงซบอยู่กับฟูกใกล้อาปาของเขาสะกดให้ปุรณินตะลึงอยู่กับที่มือข้างหนึ่งของหล่อนพาดอยู่บนอกผู้เฒ่าบอกความรักใคร่ผูกพันอย่างยิ่งปุรณินคิดว่าเขาทำถูกที่อ้อนวอนให้หล่อนมาอยู่ด้วยพร้อมทั้งเกิดความหวังเงียบๆว่าบางที บางทีขจารินคือปาฏิหาริย์ที่อาจทำให้ผู้เฒ่ารู้สึกตัวขึ้นมาก็ได้ ซกเตียงอมยิ้มเมื่อเห็นเด็กหนุ่มเดินไปเดินมาไม่เป็นสุข บ่อยครั้งที่เขาเดินไปชะโงกหน้าต่างด้วยความหวังว่าเกียมคงขับรถเข้ามาไม่วินาทีใดก็วินาทีหนึ่งครั้นรอนานเข้าก็เริ่มบ่นอย่างไม่สบอารมณ์ ทำไมช้าจังนะ คุณใจร้อนต่างหากเขาต้องไปตั้งหลายแห่ง แต่ควรมาได้แล้วคังบดีเถียงโทรเข้ามือถือพี่ปีเตอร์ดีกว่า อย่านะคุณซกเตียงทำเสียงดุ คุณโทรหลายครั้งแล้วเดี๋ยวคุณพี่รำคาญแย่ อ้าวก็โทรไปตอนนั้นบอกกำลังจะกินข้าวโทรไปอีกทีบอกว่าจะไปเยี่ยมอาปา แล้วไหนจะรถติดอีกระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆซกเตียงพูดต่อเด็กหนุ่มหันมาทำหน้าเหยาะๆ เคยไปนะเรา ทำไมจะไม่เคย ตอบหน้าขรึมๆทั้งๆที่ขำในใจถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทะเลาะกับคุณคังก็คงไม่สนุกคุณคังคนเดียวที่เป็นยาบำรุงหัวใจของซกเตียง จ้างก็เชื่อนี่ เกี้ยมมาถามเขาดูสิ ถามทำไมเรารู้หรอกว่าเข้าข้างกัน ซกเตียงขมวดคิ้วอุทธรว่า คุณมานั่งที่ได้ไหมฉันเวียนหัวจะแย่แล้ว แล้วมานั่งอยู่ทำไมออกไปเสียไป อ้าวก็คุณเป็นคนเรียกฉันมานั่งเป็นเพื่อนจะให้ไปจริงๆหรือไปเลยนะคังบดีลังเลเขารอต้อนรับขจารินแต่ไม่อยากอยู่คนเดียวเพราะไม่รู้จะวางตัวหรือทำท่าทางอย่างไร บางทีการมีซกเตียงอยู่ด้วยจะทำให้เขาไม่เก้อมาก เดี๋ยวก่อน ฉันก็มีงานทำเหมือนกัน ฉันบอกว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแหมอย่าเล่นตัวนักเลย ซกเตียงเดินกลับเข้ามาใหม่คราวนี้หล่อนเดินเลยไปที่หน้าต่างแล้วหันกลับมาทางคังบดี คุณนั่งดูทีวีไปเถอะฉันจะคอยดูให้รถมาเมื่อไหร่ฉันจะบอกคุณทันที คังบดีไม่ต้องรอนานนักเพราะอีกสิบนาทีต่อมาซกเตียงซึ่งชะโงกหน้าออกไปทางหน้าต่างเพื่อมองให้แน่ใจได้พูดขึ้นอย่างตื่นเต้น เข้ามากันแล้วล่ะ คังบดีเดินเกือบเป็นวิ่งลงบันไดจนกระทั่งซกเตียงตามเกือบไม่ทันปุรณินพาขจารินเข้ามาข้างในโดยมีเกี้ยมถือกระเป๋าตามเข้ามาติดๆชายหนุ่มยิ้มเมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของน้องชาย ดูสิใครมา พี่แจนอุ้ยทำไมผอมจัง ก็พี่เขายังไม่สบายอยู่อย่าทำให้พี่เขาปวดหัวมากไปกว่านี้ก็แล้วกัน ไม่หรอกฮะ คังบดีรับคำแข็งขันขจารินหัวเราะเป็นครั้งแรกในวันนั้นหล่อนยื่นมือให้คังบดีจับ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง พี่เขาจะมาดูแลเธอด้วยนะอาคังอย่าดื้อกับเขาล่ะ ใครจะดูแลใครกันแน่เด็กหนุ่มในตาเป็นประกายเขาไม่ค่อยถูกใจใครง่ายๆแต่กับขจารินแล้วเหมือนกับมีแม่เหล็กดึงดูดให้คุ้นเคยสนิทสนมด้วยอย่างง่ายดาย พี่แจนตัวนิดเดียวผมดูแลถึงจะถูก ปุรณินพยักหน้าให้สกเตียง ช่วยพาคุณแจนไปห้องก่อนจะได้พักผ่อนอาคังเย็นนี้พี่มีธุระอาจกลับค่ำอยู่เป็นเพื่อนพี่แจนเขาด้วยอ้อปารวีล่ะ คนในที่นั้นทำท่าแปลกขจารินทำเป็นไม่ได้ยินขณะที่คังบดียักไหล่ยังไม่สนใจซกเตียงเป็นคนตอบแทนว่า ยังไม่กลับเลยเขาออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว คงไปซื้อของละมั้งดีแล้วจะได้ไม่เหงาเกี้ยมกระเป๋านั่นให้ซกเตียงไปเสียเราไปกันได้แล้ว ขจารินมองไปที่เขาในตาสบกันโดยบังเอิญปุรณินเอ่ยว่า ทำตัวตามสบายคิดซะว่านี่เป็นบ้านของเธอเองก็แล้วกัน ขจารินไม่ตอบแต่มองตามหลังเขาไปจนลับสายตาครั้งแรกที่เข้ามายังคฤหาสน์หลังนี้เป็นการมาที่ไม่เต็มใจหรืออาจพูดได้ว่าถูกลากถูลู่ถูกังเข้ามาต่างกับครั้งนี้ที่หล่อนเต็มใจและต้องการเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยไม่ว่าจะมีใครหรือผู้ใดที่รู้สึกอย่างไรก็ตามทีขจารินไม่สนใจอีกต่อไปแล้วในเมื่อหล่อนได้รับการต้อนรับจากคนที่สำคัญที่สุด ปุรณิน เวลคัมฮะพี่แจน ขอบใจมากอาคัง พี่ปีเตอร์บอกว่าพี่แจนเป็นหลานอากูพี่พิษงั้นเราก็ต้องเป็นญาติกันผมดีใจจังเลย พี่ก็เหมือนกันดีใจที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง หล่อนเผื่อรอยยิ้มไปให้ซกเตียงด้วยอีกคน ขอบใจที่ช่วยตอนฉันไม่สบายขอบใจมาก ไม่เป็นไรหรอกคุณ ซกเตียงฟังแล้วปลื้มไปเหมือนกันที่มีคนเห็นความดี คุณมาก็ดีแล้วฉันจะตุนโสมบำรุงให้คุณยังผอมอยู่หน้าก็ซีดด้วยฉันยังไม่อยากให้ลมพัดพาคุณไปเร็วนักให้อยู่นานๆหน่อยคุณคังจะได้แข็งแรงขึ้นด้วยอีกคนเขารอคุณมาทั้งวันเลยนะ